รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตลาดอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยยังเป็นตลาดที่ท้าทายตลอดกาลแหละครับ วันนี้ผมมาคุยกับผู้บริหารของ KPN Land อยู่ที่นี่ที่ Diplomat 39 ครับ เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่า KPN Land เขาตีความคำว่า Super Luxury เป็นยังไงกันแน่ ติดตามชมครับ
เราถือว่าถ้าเผื่อตอบโจทย์ตลาดจริงๆนี่เราเปิดมาแล้วเนี่ยตลาดน่าจะตอบรับเราค่อนข้างจะดี ทุกครั้งที่เปิดภายใน1เดือนเราก็จะมีการตอบรับอย่างน้อยก็ 80% หลายๆคนก็คิดว่า Super Luxury เนี่ยจะต้องเป็นชาวต่างชาติที่มาซื้อ ตึกนี้เนี่ยมากกว่า 80% คนไทยทั้งหมด
รางวัลสูงสุดในชีวิตมนุษย์ก็คือบ้านดีๆสักหลังครับ วันนี้เราจะไปคุยกับผู้ที่พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่เชื่อว่าการทำที่อยู่อาศัยที่ดีที่สุด มันคือสุดยอดรางวัลของมนุษย์แล้วล่ะฮะเราจะไปพูดคุยกับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ KPN Land จำกัด คุยกับคุณระวี ธาตุนิยม สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเล็กครับ
ครับ ผมพูดนี่อาจจะไม่เกินไปใช่ไหมฮะสำหรับบ้านสักหลังหนึ่งถ้ามันดีๆมันคือรางวัลของชีวิต
ก็ คุณเล็กคิดว่าอย่างนั้นก็น่าจะใช่นะครับเพราะหลายๆคนเองก็เวลาจะซื้อบ้านหลังดีๆสักหลังนี่ก็ต้องใช้เวลาแล้วก็พิจารณา
ฮะ
รอบด้านจริงๆอะไรอย่างนี้นะครับ
วันนี้มาคุยอยู่กับ KPN Land
ครับ
อยู่ที่โครงการ Diplomat สุขุมวิท
39ครับ
39 ครับสุขุมวิท 39 มันมีเสน่ห์ดึงดูดอะไรถึงมาทำโครงการนี้
ต้องเรียกว่าทุกครั้งที่เราทำแบรนด์ที่เป็น Diplomat เราถือว่าเป็นแบรนด์ที่เป็น
ครับ
Super Luxury ของเราเนี่ยเราจะเน้นในที่ที่เป็น Prime Area นะครับต้องถือว่า 39 นี่เป็น Prime Area Prime Area ที่หนึ่งเหมือนกันนะถ้าสังเกตก็คือเราอยู่ติดกับ
ครับ
M Quartier เลย อยู่ใกล้กับสวนสาธารณะนะครับไม่ว่า 39 จะ ถ้าขับรถเองจะไปซอยไหนจะเป็นทองหล่อจะเป็น 33 31 แม้กระทั่งออกเพชรบุรีก็ไปได้ง่ายขึ้นทางด่วนก็ง่ายนะครับหรือว่าถ้าเผื่อรถติดมากๆอยากจะนั่ง
ครับ
BTS ก็ห่างไปประมาณ100 เมตรเท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราทำเนี่ย Diplomat เราจะพยายามเลือก location ที่เป็น prime ของ prime จริงๆคือจริงๆ
โอ้
39 นี่เป็นซอยที่ค่อนข้างจะลึก
ครับ
แต่ถ้าเราดูจริงๆแล้วเนี่ย Area ที่เป็น Prime จริงๆเนี่ยจะมีอยู่ 2-3 จุดเท่านั้นเองใน 39 นะครับอย่างของเรา
ฮะ
39 เนี่ยเราถือว่าอยู่ติดเกมโคเทียไม่มีตึกอะไรบังแล้ว
อืม
นะครับเข้ามาปั๊บจาก BTS เดินประมาณ100 เมตรก็ถึงแล้วอยู่ซ้ายมืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ครับ
ครับนี่เป็นจุดเรื่องของ location
Location ครับ
แล้วจุดขายสำคัญของDiplomat ล่ะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าแถวนี้จะมีโครงการที่พยายามจะขายว่าตัวเองเป็น Luxury Super มั่ง Ultra สารพัด Luxury Luxury ในนิยามของ KPN Land มองไว้ยังไง
ครับคำว่า Luxury ของเราเนี่ยนะครับแน่นอนว่า
ฮะ
Location ต้อง Luxury แน่นอนนะครับต้องได้
อืม
Location ต้อง Prime Prime of the Prime จริงๆนะครับถึงจะเป็น
ฮะ
Super Luxury นะครับแล้วดีไซน์ของเรานะครับเราเชื่อว่าดีไซน์เนี่ยไม่ใช่เฉพาะดีไซน์ภายในห้องอย่างเดียวแต่ดีไซน์ทั้งข้างนอกดีไซน์ทั้งข้างในเพราะอย่างที่คุณเล็กพูดนะครับว่าระดับนี้เวลาจะมาซื้อเราอยากจะได้บ้านที่หมายว่าเรา invest เงินลงไปเราจะได้ ถึงแม้มาอยู่คอนโดเราคงอยากได้คอนโดที่มีความรู้สึกว่ามี privacy สูงมีลักษณะเหมือนกับอยู่บ้านดีๆสักหลังหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นดีไซน์ของเราเนี่ยจะไม่เหมือนคอนโดมิเนียมคุณเล็กมองเข้าไปคุณเล็กจะไม่ทราบเลยว่าตรงไหนคือเป็นที่จอดรถ นะครับจะมี facade บังทั้งหมดนะครับจะเหมือนบ้านดีๆสักหนึ่งหลัง
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นดีไซน์ทั้งข้างนอกทั้งข้างในของเราเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดมากนะครับให้แน่ใจว่าคุณได้อยู่บ้านดีๆสักหลังหนึ่ง
อืม อืม
นะครับแล้วก็ ตัวของการอยู่อาศัยของเราถ้าเป็นพูดถึง Super Luxury ของเราเนี่ย ในความหมายของเราเนี่ยเราไม่ได้หมายว่า Super Luxury คือแบบไซส์แบบต้องบิ๊กเบิ้ม
ครับ
นะครับจะต้องแบบ200 300 400 ตารางวานะครับผมเชื่อว่า
ฮะ
Super Luxury ของเราเนี่ย one bed ก็สามารถเป็น Super Luxury ได้นะครับ
อ๋อฮะ
นะต่างประเทศที่ไหนๆก็ถ้าไปดูในเมืองใหญ่ๆ Super Luxury นี่ก็มี one bed มี two bed มี three bed มี penthouse
อืม
ของเราก็มีตั้งแต่ไซส์ตั้งแต่ 60 ตารางเมตรนะครับ70 90 100 จนกระทั่งถึง 450 ตารางเมตรนะครับเรามี
ครับ
sizing ของเราเรามีทุกอย่าง นะครับ
อืม
แล้วก็ Super Luxury ของเราก็จะหมายถึงว่าตัวของดีไซน์ข้างในนะครับ functionality ต้องได้ นะครับตัวของเฟอร์นิเจอร์เราเองเนี่ยเราทำให้เป็น fully fitted ทุกอย่างที่ built in
ครับ
เรา build ให้ทั้งหมด
อืม
นะครับ
ฮะก็คืออะไรก็ตามที่จะไปตอบโจทย์ทุกๆตารางนิ้วเขาต้องรู้สึกว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีที่นี่
ถูกต้องครับเดี๋ยวสักครู่ถ้าคุณเล็กมีโอกาสได้ไปชมจะพาไปชมมัน
ฮะ ยินดีเลยฮะ ถ้าไปดูโครงการที่พัฒนาที่อยู่อาศัย KPN จะเห็นว่า KPN นี้จับตลาดบนมาโดยตลอด
จริงๆเราแบ่งเป็น2 tier นะครับ
ฮะ
เรามี2 tier ครับ tier หนึ่งเป็น tier Diplomat จะเป็น Luxury และ Super Luxury อีก tier นึงเป็น
ครับ
tier ของ Capital นะครับจะเป็นระดับของ B B บวก
อืม
นะครับ
ฮะ การทำตลาดนี้มันยากง่ายยังไงฮะระหว่างสองตลาดนี้
ต้องถือว่าถ้าพูดถึงการตลาดเราเองเราค่อนข้างจะทำ survey ค่อนข้างจะมาก
ฮะ
นะครับเราเองจะเห็นว่า KPN Land เราไม่ได้ขึ้นโครงการประเภท3โครงการ4โครงการต่อปีทุกครั้งที่เราขึ้นเนี่ยเราต้องแน่ใจว่าเราทำ survey มาแล้วเราตอบสนองตลาดได้จริงๆ
ครับ
นะครับเราเปิดมาแล้วเนี่ยเรากลยุทธ์ของเราคือเราไม่ได้เก็บไว้ขายทีละเดือนละห้อง2ห้องนะครับเราถือว่าถ้าเผื่อตอบโจทย์ตลาดจริงๆเนี่ยเราเปิดมาแล้วเนี่ยตลาดน่าจะตอบรับเราค่อนข้างจะดีก็เป็นความโชคดีของเราทั้ง4โครงการที่เปิดมาทุกครั้งที่เปิดภายใน1เดือนเราก็จะมีการตอบรับอย่างน้อยก็
ฮะ
80% ครับ
เดือนเดียวเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ดิพลแมทที่ผมนั่งคุยนั่งสัมภาษณ์อยู่เนี่ยฮะ
ครับ
ราคาเริ่มต้นมันอยู่สักเท่าไหร่แล้วแพงสุดๆเนี่ยมันที่ขายไปได้นี่ไม่แน่ใจราคาพอจะบอกได้ไหม
ได้ครับก็ราคาเริ่มต้นประมาณ 14-15 ล้าน
เริ่มต้น
เริ่มต้นนะครับแล้วก็สูงสุดของเรานี่เป็นเพนท์เฮาส์ซึ่งไซส์450
ครับ
ตารางเมตร
ครับ
หมายความว่าทั้งฟลอร์ นะครับเป็นของตนเองทั้งฟลอร์เลยไม่มีใครยุ่งด้วยนะครับอันนั้นอยู่ประมาณ180
ฮะ
ล้านครับ
ขายไปได้แล้วล่ะ
ขายไปได้แล้วครับ
แล้วทั้งหมดทั้งยูนิตนี่ 80%
80% ครับที่ขาย
เป็นชาวต่างชาติซะเยอะหรือเปล่า
หลายๆคนก็คิดว่า super luxury เนี่ยจะต้องเป็นชาวต่างชาติที่มาซื้อนะครับเดี๋ยวคุณเล็กจะแปลกใจนะครับว่าจริงๆแล้วตึกนี้เนี่ยตอนที่เราเปิดมาคนที่ตัดสินใจเร็วที่สุดคือคนไทย
ครับ
นะครับผมว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าคุ้นเคยกับ
คนไทยเหรอ
location
ครับ
รู้จักว่าเราเองเปิด อาจจะบางคนก็อาจจะคุ้นชินกับ KPN ที่เคยเปิดโครงการอื่นมาแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็มาดูดีไซน์ของเราก็อาจจะ ชอบอยู่แล้วนะครับการตัดสินใจคนไทยจะเร็วมากตึกนี้เนี่ยมากกว่า
อืม
80% ของคนไทยทั้งหมด
ว้าว ทีนี้จุดสำคัญคือเรื่องดีไซน์อย่างที่คุณระวีพูดเวลาที่เราจะคิดคอนเซปต์หรือว่าจะดีไซน์อาคารหรือว่าที่อยู่อาศัยสักที่หนึ่งในมุม KPN เนี่ยเขาต้องคิดอะไรเขาคำนึงรายละเอียด แค่ไหนบ้างนะ
เราต้องยอมรับนะครับว่าเราเนี่ยสร้างคอนโดมิเนียมก็เหมือนกับดึงคน
ฮะ
ทั้งที่บ้านเมืองก็นะครับที่ก็คนก็แน่นอยู่แล้วแถวสุขุมวิทโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ 39เราจะยอมรับว่าเรามาสร้างคอนโดมิเนียมเราก็มากำลังมาทำให้
ครับ
community นั้นเนี่ยแน่นมากยิ่งขึ้น ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเรามาทำอย่างนี้แล้วเนี่ยตึกของเราเนี่ยก็ควรจะเป็นอะไรที่ไม่มาสร้างความ อะไรนะไม่มาเป็นแท่งอีกแท่งหนึ่งที่มาทำรกหูรกตาชาวบ้านเขานะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราดีไซน์ตึกของเราเนี่ยเราต้องแน่ใจว่าตึกของเราเนี่ยอยู่ไปอีก50ปีอยู่ไปอีก80ปีตึกนี้ดูแล้วก็เป็นตึกที่ยัง
ฮะ ฮะ
คงความสง่าไว้ได้ตลอด นะครับเพราะฉะนั้นในความคิดของเราเราจึงให้ความสำคัญของการดีไซน์ตึกเนี่ยตั้งแต่รูปร่างข้างนอก
ครับ
นะครับจนกระทั่งถึงข้างในตรง functionality ถ้าอย่างตึกของ39เนี่ย เราใช้ combination ของความที่เป็นคลาสสิก
ครับ
กับความที่เป็น modern ถ้าคลาสสิกมากๆถ้าเก่ามากๆนะครับคนอยู่อาจจะมีความรู้สึกว่าเหมือนกับอยู่ตึกสมัยเก่าก็อาจจะไม่ค่อยชอบนะครับแล้วตึกเก่ามากเกินไปมันก็ดู
อืม ฮะ
ไม่ทันสมัยถ้าตึกจะเป็นแบบ
ครับ
ทันสมัยหมดเลยทั้งแท่ง modern จ๋าเลยก็อาจจะอยู่ไปได้
โมเดิร์นจ๋าเลย ฮะ
2-3 ปีก็อาจจะ ตกยุคไปแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราเลือกที่จะใช้ architecture ของ Palladian Architecture จริงๆเขาคือ Andrea Palladio ซึ่งเป็นคนที่ออกแบบตึกหลายๆตึกในโลกนี้แล้วตึกเขาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ยังคงความคลาสสิกอยู่นะเขาออกทั้ง
ฮะ
museum ออกทั้งวิลล่าออกทั้งตึกดีๆหลายๆตึกนะครับเราใช้แนวคิดของเขามา
ฮะ
combine กับส่วนที่เป็น modern ในการออกแบบของตึก
อืม
39 Diplomat 39 เพื่อให้แน่ใจว่าตึกนี้จะอยู่ไปอีก50
อืม
ปี 80 ปี ก็คงความคลาสสิกแล้วก็คงความ
ฮะ
หรูหราหมายว่าไม่ตกยุคอะไรเงี้ยนะ
กลายเป็นอาจจะเป็น ครอบครอง Diplomat 30ที่สุขุมวิท39สักที่อาจจะเป็น legacy ของชีวิต
ใช่ครับเราเลยใช้ motto ของเราคือเป็น timeless treasure
อืม
คือ either คุณมี
ครับ
แล้วหรือไม่มีก็คือไม่มีเลยถ้ามีก็คือเก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติที่สามารถส่งต่อได้จากรุ่นเราไปสู่รุ่นอื่นๆต่อไปได้อะไรเงี้ย
ฮะ ฮะ ครับแล้วมองตลาดตอนนี้ที่หลายๆทุนคือหน้าเก่าในตลาดอสังหาริมทรัพย์เขาก็เก่าพอสมควรอยู่แล้วล่ะแต่หน้าใหม่ที่เป็นทุนใหญ่ๆทั้งหลายตอนนี้ก็แห่แหนกันเข้ามาในอสังหาริมทรัพย์ KPN จะ ไปกับกระแสพวกนี้ยังไงรับมือยังไงให้ยังคงยืนหยัดต่อไปได้อย่างแข็งแรง
เป็นคำถามที่ดีนะครับเพราะเราเองจะเห็นว่า KPN ไม่ได้เปิดที3ตึก4ตึก5ตึกต่อปีอะไรนะครับณปัจจุบันนี้นะครับเพราะทุกครั้งที่เราทำเนี่ยเราก็อยากจะให้แน่ใจว่าคือเราทราบว่าตลาด
ครับ
ใครๆก็ มีหลายคนก็อยากจะเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำแต่ละตึกเนี่ยเราต้อง
ครับ
make sure ว่าเราทำ survey มาแล้วเนี่ย เราเข้าใจตลาดจริงๆนะครับ location ที่เราเลือกเวลาเลือกถ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็น Diplomat ต้องเป็น prime of the prime จริงๆนะครับดีไซน์ของเราโดย
อืม
strategy เราดีไซน์ของเราอย่างที่เรียนคุณเล็กก็คือดีไซน์เราให้ความสำคัญมากทั้งข้างนอกข้างในนะครับ
อืม
value ของสิ่งที่เราให้ ในตัวของคอนโดมิเนียม ถ้าเป็น Super Luxury ก็คือต้อง Super Luxury จริงๆ
อืม
นะครับแล้วเสร็จแล้วก็ในเรื่องของ value ของตัวของ product หมายความว่าถ้าใครได้ครอบครองแล้วเนี่ย เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย value เขาจะ ขยับ
ครับ
ขึ้นไปนะครับคือจะ appreciate ขึ้นไป เร็วอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
นั่นคือสิ่งที่เราคิดตลอดเพราะฉะนั้นเราก็เลย ทุกครั้งที่เราจะเปิดแต่ละโครงการเราก็ทำ research ค่อนข้างจะมากครับ
ได้ครับก็ต้องตามกันต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่ารู้แต่โครงการนี้สุดยอดจริงๆนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าคุณระวีจะพาผมไปดูหน่อยครับว่าที่ Diplomat ที่นี่กับห้องที่ราคาเป็น10 10 ล้านเนี่ยรายละเอียดมันมีอะไรแล้วก็การบริหารงานของคุณระวีเป็นยังไงครับ
มาพิสูจน์กันว่าเม็ดอมคลอเรตจะหอมสดชื่นแค่ไหน สวัสดีครับ เมาอะไรกันจ๊ะ สนุกไหมจ๊ะ คลอเรตลมหายใจหอมสดชื่น
คุณแม่ถ่ายวิดีโอทำไมคะ
เพื่อให้คนเห็นว่าไม่ใช่แค่อากาศเปลี่ยนที่ทำให้พวกเขาป่วย แต่อาจเป็นเชื้อโรค เดตตอลช่วยปกป้องโดยช่วยฆ่าเชื้อโรค 99.9% เดตตอลปกป้องมั่นใจทุกวัน
ภารกิจวันนี้อยู่ที่ร้านปิ้งย่างหลังทานอาหารรู้สึกยังไงบ้างครับ
เดนทีนสูตรใหม่ท้ายลอง
มีคริสตัลบีทและมิ้นท์ รู้สึกสดชื่นมั่นใจเลย เดนทีนสูตรใหม่
ลองซะ
ซีซั่นใหม่ล่าสุดของรายการค้นหาเชฟอันดับหนึ่งจากยอดฝีมือปรุงอาหารทั่วประเทศ ที่จะมาสร้างสรรค์เมนูสุดจินตนาการ เพื่อกระชากใจ 3 กรรมการสุดโหดนำทีมโดยกอร์ดอนแรมซี่
Stop! Get your together.
สุดท้ายใครจะเป็นยอดฝีมือในการปรุงอาหารมาร่วมพิสูจน์ไปด้วยกัน MasterChef US ปี 6 ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี 18:25 น.เริ่มวันพุธที่ 6 กรกฎาคมนี้ ที่นี่ที่นาวช่อง 26
ล้างท้องร้องหาผัว ถ้าเกิดวันนั้นเธอไม่รอดแล้วเธอตายไปล่ะ
ก็จบเรื่อง
ไม่ใช่คบแต่ผู้ชายแต่นี่ทอมมี่ก็เอาหมดหรอกครับ
หญิงรักหญิงชายรักชายหรืออะไรก็ตาม แล้วคนที่โมเลือกได้เนี่ยเป็นผู้หญิง เป็นทอม
วันนี้เธอจะมาลองแบบผู้หญิง
ไม่ได้บอกว่าลองค่ะแค่บอกว่า
เรามีพยานปากเดียว
มาเลยมาเลยค่ะ
ติดตามชมสอนอสตรอเบอรี่เสาร์นี้บ่าย 2:30ห้ามพลาด
AIS League Division 2 วันศุกร์ที่ 1 กรกฎาคม 15:30 น.เสือ 3 ย่าน จามจุรียูไนเต็ดพบกับอินซีเขียว Air Force Robinson FC ดูได้ดูดีดูฟุตบอลมันเต็มที่ที่นาว 26
คุณผู้ชมครับ CEO Secret ยังอยู่ที่ Diplomat 39 นะครับ เดี๋ยวให้ทางคุณระวีพาเดินดูซะหน่อยนะฮะ ตึกนี้นี่มีประมาณสักกี่ห้องนะ
มีแค่150เชิญเลยครับคุณเล็กครับ นี่เป็นหนึ่งห้องนอน
ฮะ
นะครับ นี่เป็นหนึ่งห้องนอนไซส์ประมาณ 60 ตารางเมตร
60 ตารางเมตร
ใช่ครับ
แต่เปิดเข้ามาจะด้วยทั้งประตูสีเสือทั้งหลายนี่มันดูพอดีพอดีนะ
ครับเรา built-in ให้ทั้งหมดนะครับตรงนี้ต้องเป็น
built-in
foyer ทางเข้า แล้วถ้าเรามองไปเนี่ยจะดูผ่านๆหรือคิดว่าไม่มีอะไร
ไม่
แต่จริง ๆ แล้วใช่ครับ จริง ๆ แล้วเนี่ย
ฮะ
ทุกคอนโดที่เราอยู่เนี่ยเราต้องยอมรับว่าเรื่องรองเท้าเนี่ยเป็นเรื่องที่มีปัญหาให้ทุกที่เหมือนกัน
นี่คือตู้รองเท้าอะ
ตู้รองเท้าเราจะ built-in ไว้ทั้งหมดนะครับ
ฮะ
อย่างห้องนี้เรา built-in ไว้ให้ทั้งสองด้านเลย ตู้รองเท้านะครับ
ซึ่งเข้าใจว่าสุภาพสตรีที่เห็นนี้ก็แทบจะอยากได้ทันที
ใช่ครับถึงแม้ตัวเราเองคุณเล็ก
ฮะ
ถามคุณเล็กเองคุณเล็กก็ต้องมีรองเท้าไม่ต่ำกว่า <laughs> ใช่ไหมครับ
หลายคู่ หลายคู่
แล้วถ้าเผื่อเรามาอยู่ที่ห้องเนี่ยรองเท้าไม่ได้ไว้ที่ไหน ห้องสวยๆแต่รองเท้าเกลอะเต็มไปหมดเนี่ยดูไม่สวย
อืมไม่สวย
นะครับและอย่างบริเวณนี้ก็จะเป็นห้องที่เป็น
ฮะ
living room อย่างที่บอกคุณเล็กไปว่าเราต้องการที่อยากจะให้คนที่มาอยู่เนี่ยภูมิใจจริงๆนะครับแล้วก็ได้อยู่เหมือนกับ
ครับ
super luxury จริงๆเราเองเราสร้างอันนี้ให้ทั้งหมด ส่วนที่เป็นอะไรที่
อืม
built in เราให้ทั้งหมดเลย นะครับอย่างตัว shelf ตรงนี้ตรง TV cabinet นี้ให้นะครับ
ฮะ ฮะ ครับ
แม้กระทั่งตัวของลิ้นชักเราให้ไว้ทั้งหมด
ฮะ
นะครับ
อ๋อแล้วก็ค่อยปิดอย่างนี้ด้วย
ใช่ครับเป็น soft close ทั้งหมด
ฮะ
นะครับ
นี่คือสมคือ fully fitted จริงๆฮะ
fully fitted จริงๆไม่ได้ให้เฉพาะ ห้องครัวห้องน้ำตู้เสื้อผ้าอย่างเดียวแต่ TV cabinet อะไรอย่างนี้เราให้ทั้งหมดตู้รองเท้าเราทำให้ทั้งหมด
คือเขาสามารถเข้ามาแล้วก็ใช้ชีวิตที่ดีต่อได้เลย
ถูกต้องครับเราอาจจะเพิ่มตัว
โอ้
loose furniture สักหน่อยนึงแต่บางโครงการของเราถ้าอย่างเป็นที่
ฮะ
Diplomat ที่สาทรเราจะให้ครบทั้งหมด
อื ม
loose furniture ก็ให้ด้วย
ว้าว
แล้วคุณเล็กกำลังมองเพดานใช่ไหมครับ
ฮะ
เพดานนี่เราให้สูงอย่างน้อยที่สุดเนี่ย3 เมตร บางห้องเราให้3 เมตรครึ่ง
สูงมากเลยฮะ
ใช่ครับบางห้องเป็น4 เมตร
เพดาน4 เมตร
ใช่ครับเราอยากให้เวลาเดินเข้ามาแล้วมีความรู้สึกโล่งโปร่งสบายอะไรเงี้ย
ฮะ เออเพื่ออ๋อแต่ปกติโหคอนโดที่อื่นไม่น่าจะมีที่ให้ทำถึงขนาด4 เมตรเลยนะ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับครับ
อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในนี่คือห้องนอน
นี่เป็นห้องนอน
ฮะ
นะครับนี่เป็นห้องนอน
อ่า
ห้องนอนเราก็จะตัดเตรียมไว้ให้นี่เป็นไซส์ที่
ครับ
คนค่อนข้างจะชอบ
ครับ
นะครับแล้วก็ ตัวของในห้องนอนตัวของ
ครับ
dresser นะครับเราจะเตรียมไว้ให้นะครับสามารถที่จะปรับเป็นโต๊ะทำงานได้
ฮะ อืม
นะครับแล้วก็ทำเป็นตัวของโต๊ะแต่งหน้าได้สำหรับสุภาพสตรีนะครับแล้วก็ตัวของ
อืม
cabinet ตัว TV cabinet แล้วก็เตรียมไว้ให้
ครับ ครับ
นะครับตู้เสื้อผ้าก็เตรียมไว้ให้
อย่างที่คุณระวีบอกก็คือมันให้ความรู้สึกของไอ้ส่วนที่มันมี modern ก็จะมีส่วนประกอบของเขา
ถูกต้องครับ
ส่วนที่คลาสสิกมันก็ยังมีอยู่อย่างชัดเจนของมันแล้วมันอยู่ด้วยกันพอดีมากเลย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ฮะดูคิดละเอียด
จะได้ไม่น่าไม่เบื่อครับ
ดูมีลูกเล่นอยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับเราถึงบอกว่าเราอยากจะใช้
อ่ะ
คำว่าเป็น timeless treasure
ฮะ
นะครับเป็นสมบัติที่มีแล้วเนี่ยเก็บไปได้ยาวตลอด
อืม อืมครับ
นะครับ
ครับแล้วนอกจากตัวห้องนอนเดี๋ยวเรามีห้องน้ำนี่ถือว่าเป็นไฮไลท์
ห้องน้ำ จะเป็นไฮไลท์มากนะครับห้องน้ำเนี่ย
ใช่ ฮะ
ปกติห้องน้ำของหนึ่งห้องนอนก็ไซส์ก็อาจจะประมาณสักครึ่งหนึ่งของนี้
โอ้โห นี่ห้องน้ำเหรอฮะ
นะครับนี่จะเป็นห้องน้ำที่เราให้
อ่ะคุณผู้ชมกว้างจริงนะฮะ คือในองค์ประกอบในห้องน้ำมีเอาละเรามีอ่างล้างอ่างอาบน้ำ
อ่างอาบน้ำเป็น full size อ่างอาบน้ำเราจัดเตรียมไว้ให้นะครับแล้วก็ถ้าคุณเล็กสังเกตเนี่ยตัวของ
ครับ
พื้นจนกระทั่งถึงเพดานเนี่ยนะครับเราใช้เป็น หินอ่อนทั้งหมด
ฮะ
นะครับ
ทั้งพื้นแล้วก็ทุกอย่างเลย
ใช่ครับแล้วก็ตัวของอุปกรณ์ในห้องน้ำเนี่ยใช้เป็น top class ทั้งหมด นะครับแม้กระทั่งตัวของ shower เอง
ครับ
นะครับเราก็ใช้อุปกรณ์ชั้นดีทั้งหมดเลย
คือความคิดที่ใส่ลงตรงนี้คืออุปกรณ์หรือของใช้เนี่ยนะฮะมันต้องคิดละเอียดทุกชิ้นเลยนะฮะไม่มีการจะไปลดสเปคหรือทำอะไรบางอย่างที่ผิดเพี้ยนไป
ถูกต้อง ไม่ครับแม้กระทั่งตัวของ
ฮะ
shower เองตัว rain shower เองเนี่ยเราใช้
ครับ
thermostatic heater หมายความว่าคุณเล็กเป็นคนที่อาบน้ำอุณหภูมิประมาณนี้
ฮะ
คุณเล็กก็หมุนไว้ตรงนั้นทุกครั้งที่คุณเล็กเปิดน้ำออกมาอาบตั้งแต่หยดแรกของเราเนี่ยจะได้อุณหภูมินั้นเลยทันที
โอ้มันจำได้อะ
ใช่ครับมันเราปรับไปได้เลยครับ
ว้าวนี่คือห้องขนาด60ตารางเมตรเดี๋ยวไปดูอีกสักห้องหนึ่งหน่อยครับ
<laughs> ได้ครับได้ครับเชิญเลยครับ
ถ้าพูดถึงสไตล์ในการทำงานของคุณระวีนะครับเวลาคุยกับลูกน้องเวลาที่ ไปเจอกับผู้บริหารระดับที่จะถัดลงมาเนี่ย เป็นคนบริหารงานยังไง
ครับต้องถามคุณเล็กครับว่าคุณเล็กทำงานอะไรก็อยากให้งานออกมาดีจริงนะ
ฮะ ฮะ
ก็ต้องการให้เป็น
ทุกคนต้องทำ
top performers หรือว่าต้องการจะ perform ได้ดีทั้งนั้น
ครับ
นะครับแล้วก็เชื่อว่าคนของเราที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้ด้วยกระบวนการ recruitment อะไรต่างๆเนี่ยเราเชื่อว่าคนที่เราได้มาเนี่ยก็ต้องการที่อยากจะทำผลงานออกมาให้ดีอยู่แล้ว
อืม
แต่เราคิดว่าคนที่ทำผลงานดีแล้วจะให้ผลงานเขาดีอย่าง sustain หมายว่าอยู่ได้จริงๆแล้วก็ ทุ่มเทจริงๆเนี่ย
ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่เราเชื่อก็คือว่าเราต้องจัด environment หรือว่าสภาพแวดล้อมที่ทำให้เขามีความรู้สึกว่ามีความสุข เราเรียกว่า
อ่า
fulfillment เพราะฉะนั้นผมจึงเชื่อในเรื่องของ
ครับ
performance with fulfillment ไม่ใช่ performance ดีแต่ว่าไม่มีความสุขเราก็เชื่อว่าเขาคงไม่อยากมาทำงานแล้วก็อยากจะย้ายองค์กร
อืม อืม
หรือว่าไม่อยากจะ
อืม
ทุ่มเทแต่ถ้าเผื่อคุณสามารถจัด
อ่า
environment ในลักษณะที่ทำให้เขา fulfill หรือว่ามีความสุขเขาก็ยิ่งทุ่มเทมากยิ่งขึ้น
อ่า ฮะ
นะครับ
มันต้องไปเติมเต็มเขาให้เขารู้สึกว่าทุกวันที่มาทำงานมีความหมาย
ใช่ครับใช่ครับ
ฮะ เมื่อสักครู่คุณระวีบอกผมเองว่าชอบมี passion ในงานของอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจนี้ตัวเองก็โชคดีที่มาเป็น CEO ที่นี่ด้วยและอย่างนี้ถือว่าถ้าจะบอกว่าตอนนี้คุณระวีกำลังใช้ชีวิตอยู่ในจุดที่เป็นจุดสูงสุดของชีวิตไปแล้วเนี่ยมันถึงหรือยังฮะ
ก็จะบอกว่าเป็นความโชคดีแล้วนะที่เราได้มา ได้ทำงาน ในสิ่งที่เราเองก็ รักอย่างที่บอกนะครับก็ผมคิดว่าก็ไม่ได้ขออะไรไปมากกว่านี้แล้วว่าอยากจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดนะครับอยากพาองค์กรให้ไปอยู่ในจุดสูงสุดที่เรา
ฮะฮะ
คาดหวังไว้อะไรอย่างนี้นะครับ
ครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับที่ร่วมพูดคุยกันนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเลยครับ
ครับ คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับ มุมคิดของ CEO KPN Land เขาที่เชื่อเรื่อง crafted with passion คุณผู้ชมต้องหา passion ของตัวเองให้เจอแบบนี้นะครับ และนี่คือเรื่องราวธุรกิจของ KPN Land แล้วคุณภาพชีวิตที่ดีที่นี่ที่ Diplomat 39 ครับ ติดตามเรื่องราวที่เป็นแรงบันดาลใจได้จากรายการ CEO Secret สัปดาห์ถัดไป วันนี้สวัสดีครับ
ภารกิจวันนี้อยู่ที่ร้านปิ้งย่างหลังทานอาหารรู้สึกยังไงบ้างครับ
เดนทีนสูตรใหม่ท้ายลอง
มีคริสตัลบีดและมิ้นท์ รู้สึก